สวัสดีครับ BTGarage นะครับ มีรถเข้าใหม่หนึ่งคันแนะนำนะครับ เป็น Honda Civic FD คันนี้เป็นตัวท็อปปี สองพันเก้า นะครับ Minor Change แท้นะครับ นี่ ภายนอกสวยมากครับ สีขาวสวยใสรอบคันนะครับ นี่ครับดูรถ เป็นชุด part อันนี้เป็นเอ่อ Modulo นะครับ อ่า นี่ นี่นี่นี่ ชุด part Modulo นะครับ รถสวยเลยคันนี้ สวยสะอาดเรียบร้อยนะครับ แล้วก็นี่ภายในครับ ภายในเป็นก็มีแต่งนิดหน่อยเนี่ยครับ สวยนะครับ เบาะเนี่ยเดี๋ยวผมหุ้มใหม่นะไอ้เบาะแตกลายงาหุ้มใหม่ทั้งคันนะครับ ไม่ต้องไปสนใจเดี๋ยวหุ้มใหม่พอดีนัดช่างอยู่นะ รอรอเนี่ย เนี่ยนะครับ เบาะแผงประตูหุ้มให้ใหม่นะครับ พอดีรถ อันนี้เป็นรถเพื่อนผมเองแท้ๆเลย นี่นะครับ Airbag Air Auto แล้วก็ Paddle Shift อะไรทุกอย่างครบนะครับ เดี๋ยวผมลองสตาร์ทให้อึ๊บนี่กุญแจนะครับ นี่สตาร์ทเครื่องเดียวติดครับ ไมล์สองแสนนะครับอึ๊บเดี๋ยวเปิดห้องเครื่องกับอันนี้ให้ดูครับ นี่นะครับ เบาะหุ้มให้ใหม่นะครับ เบาะแผงประตูหุ้มให้ใหม่นะ พอดีนัดช่างไว้แล้วนะครับ เขากำลังเย็บจัดทรงเบาะอยู่นะครับ นี่ครับ ข้างหลังสวยเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ รับประกันให้นะ เพราะว่ารถเพื่อนผมเอง พอดีเพื่อนไปออก ซี อาร์ วี ก็เลยขายมาให้นะครับ นี่ สวยใสครับ แล้วก็อันนี้ฝาถังมันฝืด เดี๋ยวเปลี่ยนไอ้ไอ้สลิงสลิงมันฝืด เดี๋ยวเปลี่ยนเส้นใหม่ให้เลยนะครับเออแล้วก็นี่ประมาณนี้ห้องเครื่องสวยสะอาดเดิมนะครับ เอาไปสามารถใช้งานได้เลยนี่คันนี้รับประกันเรื่องเอกสาร รับประกันบอดี้นะครับ รับประกันเครื่องเกียร์หนึ่งเดือนนะ นี่สวยเลยครับ ดู สวยใสรอบคัน เครื่อง เค ยี่สิบ นะครับ มี Paddle Shift Air Auto Airbag ดิสเบรกสี่ล้อทุกอย่างครบเลยนะ ผมขายอยู่คันนี้ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคานี้รวมเก็บให้หมดทุกอย่างแล้วนะครับ อ่า ลูกค้ามาดูมาเลือกได้เลย อยากให้ทำอะไรเพิ่ม อยากให้ลงแม็กลองมาคุยกันนะครับ ประมาณนี้ จัดไฟแนนซ์ได้ฟรีดาวน์ฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะครับ ทุกอย่างรวมอยู่ในยอดจัดหมดนะครับ ผ่อนประมาณไม่น่าเกิน ห้าพันห้าร้อย นะครับ อ่า ประมาณนี้ นี่ครับ Civic FD สนใจทักมาสอบถามได้ครับ สวัสดีครับ